สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Compete 25 ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะแนะนำเครื่องสแกนบัตร RFID เครื่องบันทึกเวลาเข้าออกของพนักงานกันค่ะ ซึ่งเป็นรุ่น BF แปดสามศูนย์ ภายใต้แบรนด์ชิยูค่ะ ตัวเครื่องมีหน้าจอ แอล ซี ดี สามารถใส่ชื่อบริษัท แสดงวันเดือนปี ชั่วโมงนาที และมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะของเครื่องค่ะ เริ่มแรกจะทำการ add บัตรเข้าเครื่องค่ะ โดยกด เอฟ หนึ่ง สองครั้ง จากนั้นใส่ password หกหลักค่ะ เข้าไปที่คำสั่ง add user และนำบัตรสแกนที่หน้าเครื่องได้เลยค่ะ พร้อมกันนี้เราสามารถเข้าไปกำหนดชื่อนามสกุลและรหัสพนักงานบนเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยค่ะ สามารถสแกนบัตรได้เลยค่ะ เรามาดูกันว่าบัตรที่เรา add แล้วนะคะ ใช้งานได้หรือเปล่า โดยให้เรานำบัตรไปแตะที่หน้าเครื่องกันค่ะ ค่ะ ซึ่งถ้าใช้งานได้นะคะ สถานะ แอล อี ดี ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ค่ะ และถ้าบัตรใช้งานไม่ได้นะคะ หน้าจอก็จะแสดงสถานะ แอล อี ดี เป็นสีแดงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง เพื่อจะไม่พลาดสินค้าของเรานะคะ